แต่ข่าวแรกวันนี้เริ่มกันที่เรื่องนี้กันก่อนเลยเกี่ยวกับลอตเตอรี่เพราะใกล้จะออก สามสิบ ธันวาคมนี้แล้ว โดยเฉพาะการแข่งขันในแบบลอตเตอรี่ออนไลน์ก็ค่อนข้างจะมาแรง
ออนไลน์ตอนนี้ดูเดือดนะ
รวมถึงของรัฐบาลเองอ่ะคือแบบหมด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 ตลอดเลยนะฮะ
ก็มี หมดตลอด
ล่าสุดพี่ ‘สุนารี ราชสีมานะฮะรับหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์ให้กับลอตเตอรี่ออนไลน์เนี่ยแหละจำได้ไหมก่อนหน้านี้เขาเป็นพรีเซนเตอร์อีกเจ้าหนึ่งสีน้ำเงินอันนั้นพรีเซนเตอร์ของหงทองเป็นลอตเตอรี่ออนไลน์เหมือนกันตอนนี้กำลังเจอดราม่าอยู่เลยแล้วหลังจากตอนเนี้ยเมื่อวานนี้นะฮะต้องบอกว่าคือไอ้หงทองเนี่ยกำลังเจอดราม่าอยู่อันนี้ก็ต้องเคลียร์กันไปในชั้นชงชั้นศาลที่พี่ณวัฒน์ออกมาแถลงข่าวเมื่อวันก่อนเนี่ยแหละฮะแต่ปรากฏว่าล่าสุดเมื่อวานนี้เอ้าอยู่ๆพี่ ‘สุนารี ก็ไปเปิดตัวเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับลอตเตอรี่ออนไลน์อีกเจ้าหนึ่งนะฮะก็คือกองสลากพลัสเนี่ยแหละฮะก็เลยทำเอาหลายคนเกิดข้อสงสัยว่าอ้าวแล้วพี่ ‘สุนารี เนี่ยเก็บข้าวของหนีจากบ้านเก่าหลังจากมีปัญหามาซบบ้านหลังใหม่หรือเปล่านะฮะเมื่อวานนี้เขาเปิดตัวพรีเซนเตอร์คือพี่ ‘สุนารี ด้วยนะฮะเจ้าตัวก็บอกว่าตนเองอ่ะเซ็นสัญญาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับค่ายเก่าเนี่ยคือหงทองเนี่ยเป็นเวลาหนึ่งปีและตอนนี้หมดสัญญาลงแล้วนะฮะโดยทางค่ายเก่าออกปากที่จะไม่ต่อสัญญากับตัวเองก่อนนะฮะจากนั้นผู้บริหารของทางกองสลากพลัสเนี่ยแหละก็ติดต่อมาแล้วชวนมาทำงานด้วยกันนะฮะตัวเองเป็นคนที่ชอบเล่นหวยอยู่แล้วยืนยันว่าจากค่ายเดิมเนี่ยก็คือหมดสัญญาไม่ได้หอบเสื้อผ้าหนีอย่างที่หลายคนคิดนะฮะ
อ่า
ส่วนที่ตอนนี้ค่ายเก่ากำลังมีประเด็นเรื่องว่าจ้างคนมารับรางวัลที่หนึ่งเนี่ยพี่ ‘สุนารี บอกว่าตัวเองก็ไม่รู้เรื่องตรงนี้เลยนะฮะเพราะว่าแค่ทำหน้าที่พรีเซนเตอร์ของตัวเองและขอไม่พูดถึงในส่วนของประเด็นดราม่าดังกล่าวเพราะตอนนี้ทำงานให้กับค่ายเก่าก็คือตอนที่ทำกับค่ายเก่าเนี่ยก็ทำหน้าที่ตามปกติตามที่ระบุไว้ในสัญญาทั้งหมดนะฮะคิดว่าประเด็นดังกล่าวนี่แหละไม่น่าจะมีเรื่องอะไรมาโยงใยถึงตัวเองได้นะฮะแล้วตอนนี้ก็คือไม่ได้คิดถึงประเด็นนั้นด้วยนะฮะอ่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์พี่ ‘สุนารี กันหน่อยฮะ
คุณแม่ก็อยู่ตามสัญญา พอหมดสัญญาเขาไม่ต่อคุณแม่ก็ก็พอดีคุณน็อตติดต่อมาแม่แม่ก็เลยก็ก็มาอยู่กับกองสลาก
อันนี้คือการหมดสัญญาใช่ไหมแม่ที่ที่เราเปลี่ยน
ใช่ค่ะหมดสัญญาหนึ่งปีพอดีจ้ะแม่ทำหน้าที่ของแม่เต็มที่แล้ว แล้วก็พอหมดสัญญาเนี่ยเราไม่ได้ต่อไม่ได้ทำงานกันต่อค่ะก็ ก็ ทางคุณน็อตติดต่อไปเราก็โอเค เพราะเราก็สายหวยเราชอบพอหมดสัญญาปุ๊บเราเราคุยกันแล้วว่าจะต่อกันไหมหรือไม่ต่อทางนู้นยืนยันว่าไม่ต่อแน่นอน จริง ๆ ตอนนั้นถ้าเขาต่อก็เราก็คงจะจะจะต่อนะ เพราะว่าก็เพราะว่ามีการคุยกันแล้วจ้ะแต่ทีนี้พอยืนยันว่าไม่ต่อแน่นอนอะไรเงี้ยก็เลยเราก็โอเค
ยืนยันว่าไม่ใช่ทางพี่สุเองที่ตัดสินใจว่าไม่ต่อสัญญาคือทางเขาแบบ
no no ค่ะ เราถามแล้วว่าตกลงจะต่อกันไหมเพราะว่าเราก็อยากให้ทำงาน continue อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้ตอนนี้หลายคนมันเกิดการตั้งคำถามว่ามันมีข่าวว่าทางโน้นแบบมีการจ้างคนมารับรางวัลช่วงที่พี่สุทำงานเนี่ยค่ะ
ใช่ โอ้ตรงนั้นพี่ไม่รู้จ้ะพี่ไม่รู้จริง ๆ พี่ก็ทำหน้าที่ของพี่ ขอขอไม่พูดถึงตรงนี้เนาะไม่พูดถึง
รายละเอียดในการทำงานตอนนั้นที่อยู่กับทางค่ายโน้นเป็นไงบ้างอ่ะพี่สุในหน้าที่ของเรา
จ้ะ อ๋อ เราก็ทำหน้าที่ของเราปกติทุกอย่างไม่มีอะไรเขาให้ทำอะไรเราก็ทำก็แค่นั้นค่ะก็ก็ทำตามหน้าที่ที่กำหนดในระบุในสัญญาใช่
อ่า ในสัญญา
ก็คือตรงไปตรงมากับกับรายละเอียดหลักหลักฐานที่เรามี
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะตามนั้นจ้ะ
ค่ะ
กลัวไหมฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วจะโยงมายังเราเหมือนบางคนเจออะไรอย่างเงี้ย
ตามนั้น
อืม
ก็ไม่รู้เพราะว่าอันนี้ยังไม่เกิดเราก็ไม่รู้
แต่ตอนนี้มันยังไม่ได้มีมีเรื่องอะไรมามาที่มันจะมา
มีแอบเตรียมใจไหมแม่
ไม่มี
กระทบเราใช่ไหมแม่
ยังยังค่ะก็ยังไม่มีอะไรถึงแม่นะ
ถ้าเกิดอะไรในอนาคตกับบ้านหลังเก่าที่เราเคย
ทำงานด้วย
ทำงานร่วมกันแล้วมันมีอาจจะเกิดผลประโยชน์ผลพวงมาพิสูจน์เตรียมพิสูจน์เตรียมรับมือยังไงบ้างไหมเตรียมทีมทาง
โยงมาถึง
อ๋อ
กฎหมายหรือว่าเตรียมปรึกษาอะไร
อ๋อไม่ยังไม่ได้คิดอะไรเลยไม่อะค่ะไม่ได้กังวลอะไรเพราะว่า
การทำหน้าที่ที่ผ่านมาเราก็ทำตามสัญญา
ใช่เราก็ทำตามหน้าที่ของเรา
พี่สุก็บอกว่าเป็นการหมดสัญญาตามวาระเขาไม่ได้ต่อนะครับ แล้วตัวเองก็ถูกชวนมาอีกค่ายหนึ่ง
แต่ยอมพิสูจน์นะ ขึ้นชื่อเป็นเจ้าแม่หวยเจ้าแม่ลอตเตอรี่เลย่ทีเดียวนะฮะต้องบอกว่า
เจ้าแม่ลอตเตอรี เออตอนนี้ก็ออนไลน์
ถ้าสมมติการเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยถ้าสมมติสินค้าแบบใกล้กันอ่ะเขาอาจจะทิ้งช่วงกันสักหน่อยใช่ไหมฮะเพื่อจะได้ลบภาพเดิม
อันนี้ต่อเลยจ้ะ
แต่นี้เอ้า หมดจากสีน้ำเงินสีแดงมาต่อเลยนะฮะ
เรียกว่าถูกช้อนรับท่วงช่วงต่อเลยจ้ะ อีกคนนึงเขาก็อยู่ยาวแล้วนะ
แสดงว่า
พี่พี่ออมสกาวใจเนี่ยก็ถูกบ่อย
พี่อ๋อมพี่อ๋อมแสดงว่าพี่สุพี่สุก็ต้องมีของดีนะฮะก็คือขึ้นชื่อเรื่องเจ้าแม่ลอตเตอรี่อย่างเดียวเลยนะฮะอ่ะ
มีของดี เออ
ก็รอดูนะฮะกับพรีเซนเตอร์บ้านหลังใหม่จะมอบโชคให้เราหรือเปล่า
นะ